<coughs> อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับ อันนี้เอาใจแฟนคลับ SG907 นะครับ 907 907 Pro นะครับตัว 907 กับ 907 Pro มันก็จะแตกต่างกันนะครับด้วยไซส์และขนาดของขา <coughs> ตัว 907 ธรรมดานะครับขามันก็จะ มีสล็อตหรือว่าช่องที่ใส่เจ้าตัวมอเตอร์นะครับเล็กกว่าของ 907 907 Pro นะครับ พวกนี้ก็เป็นอะไหล่ของ 907 Pro เนาะมอเตอร์นะครับก็จะประมาณนี้มอเตอร์ 907 Pro นะครับ ความโตของมันก็จะอยู่ที่ อย่างตัวนี้นะครับมันก็อยู่ที่10 มิลนะครับ ความโต 10 มิลความยาวอยู่ที่ 20 มิลนะครับ เฟืองก็ 11 ฟันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นี่คือของเจ้าตัว SG907 Pro นะ ส่วน SG907 ที่มันเป็น907 907 ธรรมดานะครับมันก็จะแตกต่างกัน ความยาวก็อยู่ที่ 20 มิลเหมือนกันนะครับแต่ความโตของมอเตอร์นะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ 8 มิลนะครับ 8 มิลนะครับ แล้วเขาจะอาศัยปลอกสองข้างนะครับเพื่อที่จะเอามาพยุงให้กับมอเตอร์มันระบายความร้อนได้นะครับสำหรับเจ้าตัว SG907 ธรรมดานะครับ ฟันเฟืองก็เป็นเฟืองทองเหลือง 11 ฟันเท่ากันนะครับก็จะมีหลายๆคนถามว่า <coughs> มอเตอร์2รุ่นนี้ใช้กันได้ไหมจริงๆถ้าหาไม่ได้จริงๆนะหาไม่ได้จริงๆนะครับ ผมจะเทียบให้ดูนะ ไหนๆก็ เปิดกลุ่ละก็อะไรก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว SG907 ทั้งหลายแหละมอเตอร์ก็จะมาเป็นถุงประมาณนี้เวลาสั่งมาก็สั่งมาเป็นถุงๆนะครับ เป็นถุงถุงนึงก็ ถุงละโหล ความโตเห็นนะมันจะใหญ่กว่านะครับ มันจะดูใหญ่กว่าแต่ความยาวมันจะเท่ากันนะครับความโตจะใหญ่กว่าฉะนั้นตัวเนี้ยมันจะกินกระแสเยอะกว่านะครับตัวของ SG907 Pro นะครับมันจะกินกระแสเยอะกว่าแล้วก็ มันก็จะมีพละกำลังเยอะกว่านะครับกว่าไอ้ตัว07ธรรมดานะครับ เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือข้อแตกต่างนะเพราะว่าผมเห็นแฟนคลับหลายๆคนนะครับถามมาว่ามอเตอร์ของ 907 Pro กับ 07 ธรรมดาใช้กันได้ไหมนะครับ ก็จะใช้กันได้ในกรณีที่ <coughs> หาของไม่ได้นะครับเราสามารถเอา 907 ธรรมดาไปใส่ขาของ 907 Pro ได้โดยการใช้ตัวบูทตัวนี้นะครับเขาจะมีบูทตัวนี้ให้ มองเห็นนะ เขาจะมีบูทตัวนี้ครับที่เป็นปลอกอลูมิเนียมครับเสียบเข้าไปแทนนะครับเพื่อขยายให้มันได้10 มิลนะครับเสียบเข้าไปแต่เราไม่สามารถนะ เอาของ SG907 Pro ไปใส่ขาของ SG907 ธรรมดาได้นะครับเนื่องจากว่าไซส์ของมอเตอร์มันใหญ่กว่านะครับไม่สามารถเสียบลงร่องได้นะครับ อันนี้ก็คือ คลังแสงของผมสำหรับตระกูล SG907 Pro อันนี้คือของ SG907 Pro นะครับมันจะมีอันนี้ แทรกเข้ามาไงไม่รู้ ก็จะมีอีกลังก็เป็นของ SG907 ธรรมดานะครับอ่ะแยกมันก่อน เนี่ยก็จะใส่ลังประมาณนี้นะครับ นะที่หลายๆท่านก็ถามว่าอะไรไปยังไงมายังไงนะ อย่างที่บอกครับ อะไหล่นะครับที่ร้านก็ เป็นอะไหล่แท้ทุกชิ้นนะครับเนื่องจากว่า ถ้าชิ้นไหนมันเข้าไม่ทันผมก็ ระเบิดโดรนเป็นลำเลยเพื่อที่จะให้ท่านได้ไปบินนะครับ ไม่ว่าจะเป็น SG907 Pro ไม่ว่าจะเป็น 907 ธรรมดาไม่ว่าจะเป็น 8811 Aviator นะครับตัวธรรมดาตัว Pro ผมก็ชำแหละหมดนะครับ อันนี้คือในกรณีที่อะไหล่เข้าไม่ทันจริงๆแล้วมันมาอยู่กับผมนานนะครับส่วน ตัว 906 นะครับตอนนี้ผมกำลังดูอยู่ว่าถ้ามันมีโผล่เข้ามาหลายๆลำ สงสัยต้องมีอาการ หรือว่าระเบิดโดรนเพื่อทำอะไรไปเพราะ 906 ผมระเบิดไปหลายลำแล้ว แล้วก็แยกอะไหล่ไว้สำรองหลายลำแล้วท่านไหนที่เล่นของพวกนี้อยู่นะครับ ตามหาอะไรอยู่หรือว่าอยากได้อะไรก็ลองทักทายเข้ามานะครับทักทายเข้ามาได้ส่วนอะไหล่เก่าที่ผมเปลี่ยนให้ลูกค้าไปนะครับอะไหล่เก่านะที่เปลี่ยนให้ลูกค้าไปผมจะส่งอะไหล่ที่เปลี่ยนกลับไปให้ลูกค้าทุกชิ้นนะครับ เพื่อที่จะยืนยันว่าเราไม่ได้เอาของหรือว่ายำอะไรใส่กันอันนี้คือให้เข้าใจตรงกันนะครับส่วนท่านไหนที่หาอะไหล่มือสองนะครับสามารถคอมเมนต์ ใต้คลิปได้นะครับผมว่าเจ้าของคลิปเดี๋ยวเขาก็เปิดดูนะครับเดี๋ยวเขาก็เปิดดูแล้วเขาก็ลองทักทายหรือว่าสอบถามกันได้นะครับว่าอะไรชิ้นไหนอยู่ตรงไหนยังไงนะครับลองคุยกันดู กับเจ้าของคลิปนะครับ ผมว่าใต้คลิปน่าจะมีคุยกันอยู่ นะครับสำหรับท่านไหนที่อยากได้ของมือสองนะหรือว่าอยากได้อะไรก็อะไรเพราะบางทีอย่างกล้องเนี้ยบางคนก็อยากได้แค่หน้าเลนนะครับเพราะว่าถ้าบอร์ด Wi-Fi พังบางทีผมก็ยกทั้งเซตให้เพราะว่าเวลามันมาคือมันมาทั้งเซตนะแต่บางคนก็อยากได้แค่หน้าเลนเลนมันลายอะไรประมาณนี้ก็อยากได้แค่นั้น ก็ลองคุยกันดูนะครับแต่ให้ดูดีๆนะครับ อย่าเพิ่งไป ชะล่าใจโอนตังให้กันสุ่มสี่สุ่มห้านะกลัวคุยกันดีๆโอเคครับผมคลิปนี้ก็สั้นๆครับ โอเคครับสวัสดีครับ